สวัสดีครับท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการเจริญกรรมฐาน วันนี้ขอนำทุกท่าน มาฟังวิธีการเจริญสมถะและวิปัสสนา โดยหลวงปู่เหรียญ วรลาโภ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้แล้วครับ นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายให้ตรง อย่าก้มมาก อย่าเงยมาก ให้พอดี ตั้งสติเฉพาะหน้า ทำความรู้ตัวทั่วพร้อม ต่อจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เอาเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ โดยอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยนี้ ขอให้จิตของข้าพเจ้าสงบเป็นหนึ่ง และขอให้มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้น ต่อจากนั้นก็นึกถึงพุทโธ ธัมโมสังโฆ3ครั้ง แล้วก็ตั้งสติดูลมหายใจเข้าออกเสมอไป พยายามควบคุมจิตให้รู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ไม่คิดไปทางอื่น แต่คิดว่าเมื่อหายใจเข้าไปแล้ว ไม่ออกก็ตาย เมื่อหายใจออกไปแล้วไม่เข้าก็ตาย ชีวิตนี้มีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เมื่อลมหายใจออกหยุดเวลาใด ก็ต้องตายเวลานั้น แต่เราก็รู้ไม่ได้ว่าลมหายใจนี้จะหยุดลงเมื่อใดนั้น จึงต้องระวังจิตไม่ให้คิดไปในทางบาปอกุศล และไม่ให้จิตผูกพันกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ แม้แต่ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งอื่นจะเป็นของเรามาแต่ไหน กำหนดรู้เรื่องนี้อยู่ในใจเสมอไป จนใจสงบลงเป็นหนึ่ง ลักษณะของใจที่สงบ ในขณะที่จิตรวมเป็นหนึ่งนั้น จะปรากฏคล้ายกับเคลิ้มหลับไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าตัวจิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน พร้อมด้วยสติไม่วิตกวิจารอะไรต่อไป มีสติประคองจิตที่สงบอยู่นั้น ให้สงบอยู่ในปัจจุบันเรื่อยไป ให้ทำความรู้เท่านิมิตหากมันเกิดขึ้น ในขณะที่ทำความสงบอยู่นั้น เมื่อเผลอสติจิตจะพลิกไป ในขณะนั้นอาจจะเกิดนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นก็ได้ ต้องระวังให้ดี เมื่อนิมิตเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม ให้กำหนดรู้เท่านิมิตนั้น ตามความเป็นจริงว่า นิมิตนี้เป็นแค่สัญญาอารมณ์เท่านั้น ครั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ไม่ควรยึดถือเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วกำหนดจิตให้ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใส่ใจกับนิมิตนั้น ถึงเวลาแล้วมันก็ดับไปเอง บางคนภาวนาไม่เกิดนิมิตอะไรก็มี ทั้งนี้เพราะเป็นไปตามอุปนิสัยของแต่ละบุคคล ข้อสำคัญอยู่ที่การทำใจให้สงบนั่นแหละ เป็นหัวใจของสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนา การทำใจให้สงบนับว่าเป็นบทบาทสำคัญ ทั้งนี้เพราะใจที่ไม่สงบย่อมไม่มีปัญญารู้แจ้งเรื่องธรรมของจริงได้ ดังนั้น พระบรมศาสดาจึงทรงสอนให้เจริญพระกรรมฐานบทใดบทหนึ่งเป็นอารมณ์ จนจิตใจสงบลงเป็นหนึ่งก่อนแล้ว จึงเจริญวิปัสสนาต่อ เช่นเจริญอานาปานสติดังกล่าวมาแล้วนั้น เมื่อทำใจให้สงบได้แล้ว ก็กำหนดพิจารณาขันธ์ห้านี้แหละ ให้เห็นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนได้ยาก และเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเราเขา คำว่าตัวตนก็เป็นแต่สมมติขึ้นมา เพื่อติดต่อสังคมกันเท่านั้น ถ้าไม่สมมติขึ้นมาก็ติดต่อสังคมกันไม่ได้ ขันธ์ห้านั้นย่นลงมาเป็นสอง คือรูปหนึ่ง นามหนึ่ง ธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ ประชุมกันเป็นกายนี้เรียกว่ารูป ความที่จิตเสวยอารมณ์ที่เกิดในระหว่างกายกับจิตกระทบกัน เรียกว่าเวทนา คือเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เป็นไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง ความจำได้หมายรู้ คือจำรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรม คืออารมณ์ที่เกิดกับใจ เป็นสิ่งดี เรียกว่ากุศล เป็นส่วนชั่วเรียกว่าอกุศล เป็นส่วนกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว เรียกอัพยากฤต เรียกว่าสังขาร ความรู้สึกอารมณ์ในเวลาที่รูปมากระทบตา เสียงกระทบหู กลิ่นกระทบจมูก รสกระทบลิ้น เย็นร้อนอ่อนแข็ง กระทบกาย อารมณ์ทั้งห้านั้นกระทบใจเรียกว่าวิญญาณ ความกำหนดพิจารณารูปกับนามนี้ กระจายออกไปให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วปล่อยวางไม่ถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา นั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา ให้พึงอธิษฐานดูว่า รูปได้แก่สิ่งที่มองเห็นด้วยตาทั้งหมด ทั้งที่มีใจครองก็ดี และไม่มีใจครองก็ดี เรียกว่ารูปทั้งนั้น ส่วนนามธรรมนั้น หมายเอาสิ่งที่รู้ด้วยใจ นามธรรมไม่มีรูปร่าง ดังนั้นจึงรู้ได้เฉพาะทางใจเท่านั้น เพราะว่าใจหรือจิตก็ไม่มีรูปร่างเหมือนกัน แต่มันก็มีอิทธิพลสามารถทำกายนี้ให้เคลื่อนไหวไปมาได้ และสามารถบังคับกายวาจาให้ทำดีหรือทำชั่วได้ การที่จะรู้จักจิตนี้โดยแจ่มแจ้ง ก็เพราะกำหนดละอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตเสีย แล้วเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ จนจิตรวมลงเป็นหนึ่งนั่นแหละ จะรู้ว่าจิตคืออะไร การเจริญสมถะก็ดี และการเจริญวิปัสสนาก็ดี ก็เพื่อมุ่งชำระจิตใจดวงนี้ให้บริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จึงสมควรเจริญให้มาก กระทำให้มาก จักเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น คืออริยสัจธรรมทั้งสี่ ได้แก่ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันทุกข์นั้นหมายความเอาเกิด แก่ เจ็บตาย และความโศกเศร้าเสียใจ พิไรรำพันต่างๆ ความคับแค้นใจ ความเหี่ยวแห้งใจ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ดี ความได้ร่วมกับบุคคล ซึ่งไม่เป็นที่รักที่ชอบใจก็ดี และความปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวังก็ดี ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้น ส่วนความเกิดแก่เจ็บตายนั้น ทรงสอนให้กำหนดรู้เท่าตามความเป็นจริง แล้วอดกลั้นอดทนต่อทุกขเวทนานั้นๆเสมอไป ส่วนความโศกเศร้าเป็นต้นนั้น ทรงสอนให้กำหนดละ และบุคคลสามารถละได้ ถ้าอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น และตัณหาคือความอยากนั้น ทรงสอนให้ละ ในขั้นต้นนี้ ทรงสอนให้ละตัณหา คือความอยากกระทำไปในทางบาปอกุศล เช่นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่น เฮโรอีน และอื่นๆ ซึ่งเป็นของเสพติดให้โทษ ตัณหาประเภทนี้ควรเพียรพยายามละให้ได้ ถ้าไม่ละ แล้วมันจะพาให้ได้รับทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าต่อไปไม่มีสิ้นสุด ส่วนความอยากประการอื่นนั้นค่อยเอาไว้ละทีหลัง ถ้าละตัณหาตัวต้นนั้นไม่ได้ ตัณหาประเภทอื่นๆก็ละไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงสมควรพยายามละตัณหาประเภทต้นนั้นให้ได้ จึงจะพ้นทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้นได้ เราเกิดมาในโลกนี้เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐที่ได้มาพบพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก สมควรที่จะลงมือปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ โดยความไม่ประมาท กิเลสบาปธรรมจะได้น้อยเบาบางจากดวงจิตของตน การที่คนเราจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ก็เพราะไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดอยากพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร จงตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยความไม่ประมาทเถิด